สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกเดือนมิถุนายนค่ะ 1-15 มิถุนายน 2564 ค่ะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อ่านดวงโดยรวมทั่วไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ขออนุญาตเทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงาน ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนประจำปักแรกนี้ด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนเพื่อนท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไร สามารถคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดเพื่อตรวจสอบได้นะคะ ที่ช่อง description ด้านล่าง และสำหรับ คนโสดนะคะ หมอทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ จะเป็นดวงความรักคนโสดประจำธาตุน้ำนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ Devil มาเลยค่ะ พลังงานตัวตนใบแรกของคุณนะคะ Devil The Hangman Two of Pentacles Two of Wands อัศวินถือถ้วย Knight of Cups ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ พลังงานตัวตนของคุณใบแรกน่าจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ในปักนี้ที่คุณเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับถูก ติดบ่วงหรือติดห่วง ความรู้สึกถูกยึดติดกับใครสักคนหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่คุณมีอยู่นะคะ The Devil คือพลังงานของการที่ คุณรู้สึกผูกพันกับคนนี้มากๆ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณมีความรักความหลง และมีความทุกข์ด้วยนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึก เหมือนกับสูญเสียความเป็นตัวเองก็ได้นะคะ ในบางคนเนาะ เหมือนกับทุกๆครั้งอะค่ะที่เราใช้ชีวิตประจำวันหรือทุกๆครั้งที่เราแบบ ต้องดำเนินชีวิตของเราตามปกตินี้ค่ะ เราจะมีความคิดของใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณคิดถึงอยู่อะค่ะ คนคนนี้ที่คุณ ต้องพะวงต้องคิดถึงต้องได้นึกถึงต้องมีความห่วงต้องมีความกังวลใจ ต้องมีความรักต้องมีความโหยหาอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะเดวิล อีกกรณีนึงนะคะ บางคนเองนะคะชาวมีนหมอมองว่ามันเป็นเรื่องของรักที่มีทางเลือกเนาะเดวิลเนี่ยเห็นไหมอาจจะมีทางเลือกหรือว่ามี สองคนในความสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องเลือกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรายังไม่สามารถเลือกได้ก็ได้ ไพ่ใบนี้นะคะยังสื่อถึงความรู้สึกผูกพัน แล้วก็ การถูกยึดติดกับเรื่องของเซ็กส์นะคะที่เข้ากันได้รูปร่างหน้าตา รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถูกอกถูกใจมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีมีนมากตามมาด้วยแฮงแมนนะคะ คุณยังคงเหมือน มีเขาอยู่ ในความคิดค่อนข้างมากเลยอะค่ะเพราะมันเดวิลมาต่อมาเป็นแฮงแมนอย่างเงี้ยหมอมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะนึกถึงคนคนนั้นแล้วก็อยากที่จะอยู่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะ แม้ว่ามันจะมีความรู้สึกอึดอัดแม้ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะมันมีความทุกข์เข้ามาในเวลาเดียวกันไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความรักที่เป็นคู่เวรคู่กรรมตัดเท่าไหร่ก็ตัดกันไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะรักที่มีทางเลือกนะคะแต่ว่ายังเลือกไม่ได้นะคะมีความลังเลใจแต่ไปจากกันไม่ได้สักทีนึงบางคนนะคะเป็นความรักที่ไปไปมามาไปไปหายหายนะคะแล้วก็ บางคน เดินออกมาแล้วสุดท้ายก็เดินกลับไปอีกทีนึงเหมือนกันนี้ค่ะ ยื้อยักยักนะคะ คุณไม่มั่นใจนะคะกับความรักความสัมพันธ์และคุณก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกับคุณมีทางเลือกอยู่เหมือนกันนะคุณอาจจะมีคนคุยก็ได้นะคะในบางคน มีตัวเลือกด้วยแต่คุณไม่เลือกนะคะ การรอคอยนะคะ การรอคอยที่จะได้พบได้เจอกันบางคนเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่เวรคู่กรรมกันอะไพ่ใบนี้นะคะ มีทั้งรักและทุกข์ในเวลาเดียวกัน บางคนดีลกับคนที่อยู่ต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคุณรอคอยนะคะที่จะได้เจอกับเขาด้วยนะคะบางคนอาจจะพบกัน ในทางออนไลน์นะคะสื่อออนไลน์เนาะอัศวินถือถ้วยนะคะ หมอมีความรู้สึกว่าทุกๆครั้ง ที่คุณห่างหายกันออกมาช่วงมันน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอะค่ะตอนนี้พยายามที่จะตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ ทั้งที่ก่อนนี้มันอาจจะตัดยากหน่อยแต่หมอรู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจว่า คุณอยากหลุดพ้นอะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะหมอรู้สึกว่าคุณอยากที่จะหลุดพ้นจากบ่วงความรักนี้จากห่วง ห่วงโซ่แห่งความรักที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะคะเนี่ยคุณอยากออกมาแล้วอ่ะหมอรู้สึกนะคะว่าชาวมีนบางคนในปากนี้จะเลือกนะคะที่จะเดินตัดใจถือความรักของคุณออกมาด้วยนะคะเพราะคุณอาจจะมองว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเครียดนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ เขาเองนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ ต้องใช้ความคิดนะคะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ก็ได้หรือคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานเก่งนะคะแล้วก็หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งค่ะ อีกคนนึงนะคะคนที่คุณอยู่ด้วยคุณเองอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีพิจิกด้วยกันนะคะ เรามาส่องความรู้สึกของคนคนนั้นที่ชาวมีนนึกถึงอยู่ค่ะเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยและเขาคิดอะไรอยู่ หากบางคนที่เลือกเดินออกมาแล้วนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดอะไรอยู่คะ Ace of Wands ตอนนี้เขาน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานก็ได้ หากเขาไม่ได้ทำงานมาสักระยะหนึ่งตอนนี้เขาน่าจะได้รับโอกาสนะคะได้รับการพิจารณาให้ได้แสดงฝีมือนะคะได้งานใหม่ๆที่ค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ เขามีความหวังนะคะกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจบไปอย่างกระทันหันนะคะ The Tower นะคะ คุณเองอาจจะดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะคนที่ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะคนที่ อาจจะเป็น ดารานักแสดงนะคะหรือคนที่ทำงานในวงการบันเทิงบางคนนะคะเป็นคนที่ มีแรงดึงดูดนะคะ Sex Appeal ก็เป็นไปได้นะคะเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็เป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบกันมาอย่างกระทันหันนะคะในบางคู่บางคนนะคะคนคนนั้นของคุณมองว่า ความสัมพันธ์ที่ จบไปอย่างกระทันหันมีการพูดมีการคุยมีการบอมกันอย่างเงี้ยค่ะเขามองว่ามันคงจะจบไปแล้วแหละเนาะ ควันหลงของความรักความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขามองอยู่นะเขายังคงนึกถึงอยู่7เหรียญ หากเขาเดินออกมาแล้วนะคะ หากคุณกับคู่ของคุณนะคะ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เขาเองอ่ะ ตอนนี้ยังนึกถึงความทรงจำเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ ความรักความสัมพันธ์เดิมๆ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เขายังคงมองมันอยู่ เขายังดูมันอยู่นะคะ แล้วก็ มันน่าจะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ ที่เขาอ่ะได้พิจารณา ถึงความเป็นไปในอดีตที่ผ่านมานะคะ คือหมอมีความรู้สึกนะ ว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวของเขาเองอยากที่จะลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ในตอนนี้เนาะ มี2กรณีนะคะ กรณีที่1 เขาเองอาจจะไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่เขาอะอยากที่จะลงหลักปักฐานด้วยนะคะ อยากที่จะให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง เป็นอะไรที่จับต้องได้นะคะ พูดคุยถึงอนาคตมีการวางแผนร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ อีกกรณีนึงนะคะ หมอมองว่าเขาเองนะคะ ยังมีความรู้สึก และก็ยังนึกถึงความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วในอดีตอะค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังจากที่บางคู่บางคนนะคะ หากเขาคนนั้นเดินออกมาแล้วนะคะ พวกคุณทะเลาะกันและเขาเดินออกมาแล้วนะคะ เขาได้พิจารณา เขาได้คิด และเขาอะยังมีความรู้สึกอยู่ที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อยากที่จะให้มันดีขึ้นกว่าเดิม สี่ไม้เท้านะคะ หมอรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาหรืออยากที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น บางคนอาจจะมีการคุยหรือเคลียร์ใจกันนะ Tower อ่ะ อาจจะมีการพูดมีการคุยมีการ บอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงในจิตใจอะค่ะ ว่าเราคิดอะไรเราเป็นอะไร คือคุณอาจจะเก็บสะสมไว้แล้ว คุณหรือเขาอาจจะเก็บสะสมเรื่องต่างๆมากมาย ที่มันไม่โอเค เราได้แบบเปิดใจ ทะเลาะกันหรือบอมกันอย่างนี้เนาะ ตัวของเขาเองก็เหมือนจะ รับฟังอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ 7เหรียญ คุณเองอาจจะดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีเมษด้วยก็ได้นะคะ เขาเอง มีพลังงานของ คนที่ชอบควบคุม control คนอื่นในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุม ชอบบงการ ชอบสั่งนะคะ ชอบให้เราทำ ในแบบที่เขาต้องการ ชอบให้เราบอกว่าเราจะทำอะไร ชอบที่จะคอยให้เราอยู่ ใน การควบคุมของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาเองนะคะ อาจจะประกอบอาชีพ รับราชการทหารตำรวจนะคะ เจ้าของกิจการขนาดใหญ่หรือหัวหน้างานหัวหน้าแผนกนะคะคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นผู้ชายสูงเนี่ยค่ะมีความเป็นคุณพ่อสูงด้วยนะคะ เรามาส่องความรู้สึกของคุณกันดีกว่าค่ะแล้วคุณค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณคิดอะไรอยู่คะ King of Cups หมอมองว่า ในปักนี้ค่ะชาวมีนจะ รู้สึกเหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองมากขึ้นเนาะ เป็นการควบคุมความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ เลือกที่จะเก็บอะไรหลายๆอย่างนะคะ มากขึ้นไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรักความรู้สึกห่วงใยการแสดงออกมากมายเมื่อก่อนอาจจะ พูดเยอะนะคะเมื่อก่อนอาจจะพูดเยอะอาจจะแสดงออกมากแต่ตอนนี้เหมือนกับคุณเองเลือกที่จะข่มความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์หรือเรื่องราวต่างๆนะคะแม้ว่ามันจะอึดอัดนะคะ8ดาบเข้ามาแม้ว่ามันจะอึดอัดบางคนรู้สึกเหมือนกับว่า เราเสียใจค่ะมากๆเลย10ดาบรู้สึกถึง เหมือนเราถูกแทงข้างหลังหรือ เขาอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงใส่เราจนเรารับไม่ได้แล้วเราอะเสียใจจนกระทั่งแบบนอนลงไปจมกองเลือดอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มีนะคะหมอมองว่า เรื่องราวต่างๆมันจะยังไม่จบมันมี The Wheel นะคะ คุณยังคงมีเขาอยู่ในใจความรักและความคิดถึง ความห่วงหาทรความห่วงใยมันยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีหนึ่งถ้วยเข้ามาด้วยนะคะเนี่ย กงล้อแห่งโชคชะตานะคะหมุนมาให้พวกคุณนะคะยังได้เริ่มต้นกันใหม่แล้วคุณก็ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับเขา ด้วยเช่นเดียวกันน่ะเห็นไหม เพราะว่า เขาคือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันมานานนะคะมีหลายๆอย่างที่มันถูกจริตกันมันถูกไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันหรือว่าหากมันต่างกันมากแต่มันสามารถที่จะปรับตัวไปได้ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะพออยู่แล้วมันรู้สึกดีขึ้นรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่เหงาอ่ะ มันรู้สึกไม่เหงารู้สึกมีสีสันรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่คุณโอเคคุณอาจจะทุกข์ใจแต่คุณก็รู้สึก ดีใจเหมือนกันที่มีเขาเนี่ยค่ะชีวิตมันไม่เหงามันมีอะไรมันมีรสชาติประมาณนั้นอ่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูเข้ามาเพิ่มนะคะ เขาเองอาจจะประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะ หรือ คนที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆอะค่ะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ อยู่กับเหตุและผลตรรกะ แล้วก็การทำจริง การลงมือทำ การ take action นะคะ เรามาดูพลังงาน outcome กันนะคะว่าในปักนี้ค่ะ ชาวมีนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ 4 เหรียญนะ The Chariot คุณเองอาจจะดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ 7 ดาบ 9 ดาบ ราชินีถือถ้วย ในปักนี้นะคะหมอมีความรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะยังอยู่เนาะหากบางคู่บางคนนะคะที่ห่างหายกันออกไปแล้วอะเนี่ยเขาคนนั้นน่าจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณอยู่เหมือนกันแล้วตัวของคุณเองยังคงถือเขาไว้อยู่ถือความรักความสัมพันธ์ไว้อยู่ยังคงถือเขาไว้ในใจนะคะสี่เหรียญมีความหึงหวงความเป็นห่วงนะคะแล้วก็ในบางคนเองนะคะชาวมีการไปแอบไปสืบไปส่องเขาทางโซเชียลมีเดียด้วยก็เป็นไปได้นะคะอยากรับรู้ข่าวสารของเขาเจ็ดดาบเนาะอาจจะไป หาข้อมูลสืบหาข้อมูลจากเพื่อนของเขาหรืออาจจะมีคนเอาข้อมูลของเขามาบอกเราอย่างนี้ค่ะก็ได้เนาะเจ็ดดาบ เก้าดาบยังคงมีความเครียดในความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะแต่ว่าคือต่างคนก็ต่างมีกันและกันนะคะเพราะว่ามันมีราชินีถ้วยนะคะ ต่างคนยังต่างเก็บความรู้สึกมากขึ้นนะคะปรับตัวมากขึ้นแล้วก็เห็นไหมไพ่คู่นะคะ จะเลือกอยู่กับ เหตุผลแล้วก็จะมีการปรับตัวซึ่งกันและกันนะคะมองอย่างนี้นะเนี่ยไพ่ถ้วยนะคะ ราชาถ้วยกับราชินีถ้วยนะคะเป็นการข่มความรู้สึกทั้งสองฝ่ายนะคะเริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะ ต่างคนยังต่างถือความรักและความคิดถึงไว้อยู่นะคะยังคงไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็ อยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอค่ะ คนที่คุณดีอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ มาเยอะเหมือนกันเนาะ ราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ เรามาถาม Oracle กันดีกว่าค่ะ Oracle ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ Beneath the surface lies great bounty. In silent peace prevail. โอเค Your light is shining brightly. Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า โอเค หาก ถ้าเราทะเลาะกันหรือถ้าเราแบบจะต้องแบบเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยค่ะ ลองอยู่เงียบๆดีกว่าไหมนะคะ In silence peace prevail เนาะ เมื่อเราเงียบลง เราเงียบมากขึ้นอย่างเงี้ยเราจะเจอความสงบสุขนะ แล้วยังไงต่อ คุณก็จะเจอขุมทรัพย์ไง ขุมทรัพย์ก็คือทางออกของความรักความสัมพันธ์ คุณจะเจอเรื่องดีๆนะคะ Your light is shining brightly เมื่อเราเงียบ เราควบคุมอารมณ์มากขึ้นนะคะ เราปรับตัวด้วยกันมากขึ้น คุณจะเจอทางออกกับความรักความสัมพันธ์ คุณนึกออกไหม เหมือนพลังงานไพ่ที่ขึ้นมันค่อนข้างสอดคล้อง ต่างคนต่างจะพยายามปรับตัวกันมากขึ้น จะควบคุมอารมณ์มากขึ้นนะคะ มันเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์อะเพื่อให้มันไปต่อ อ่ะถาม Lover กันนะคะ Lover หมอเลือกใบนี้นะคะ Criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะว่า การวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการที่เรา blame กันต่างฝ่ายต่าง blame ซึ่งกันและกันวิพากษ์วิจารณ์กันเธอเป็นอย่างนั้น ก็เธอทำอย่างนี้นี่ ก็เธอเป็นแบบนั้นก็คือเป็นแบบนี้ คือเหมือนมันเป็นการแบบ โยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ยค่ะ สาดความพูดสาดความรู้สึกที่ไม่ดี สาดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจซึ่งและกันไปไปมามาอย่างเงี้ย มันก็มีแต่จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันไม่มีความสุขนะคะ มันมีแต่จะเพิ่มความที่ไม่มีความสุขอ่ะ เขาบอกว่าให้รักแล้วก็ยอมรับในสิ่งหรือในตัวตนของกันและกันดีกว่าไหมนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันดีขึ้นนะคะ มันหล่อหลอมความรักเราสองคนมันจะได้หล่อหลอมเป็นคนคนเดียวกัน ความรักของเรามันจะได้ไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะเนาะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวมีน หากใครที่ต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ชาวมีน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ